อันนี้เป็นเชือกสะพายครับ นี่เป็นไม้ไผ่ มีแค่นี้ครับ นี่ครับ ไม้ไผ่นะครับเพื่อสนสะพายครับ ดูนะครับ แค่นี้ครับ เอาเชือกครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นสะพายครับ นี่ครับหลังจากสนสะพายแล้วครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เรายังไม่ผูกนะครับเพราะว่ายังไม่เป็นเชือก นะครับผูกล่ามยังไม่ได้ต้องสนทิ้งไว้ก่อนนะฮะ เราให้จมูก จมูกหายเจ็บก่อนเราค่อยเอาเชือกมาผูกลากเชือกนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาได้ รู้จักเชือกนะครับ เวลาผูกล่ามก็จะจะได้สบายนะครับตัวตัวนี้เป็น วัวเพศเมียครับ อายุหนึ่งปีครับ อายุหนึ่งปี นี่ครับ นี่แม่เขาครับ ทำเขามาแล้วครับ ทำเขาเรียบร้อยแล้วทำเขาตอนอายุเจ็ดเดือนครับ ตอนนี้อายุหนึ่งปีแล้วครับ นี่ครับ